ซึ่งคุณชมพู่สรันพัฒน์ได้คุยกับช่างชายผู้ต้องหาด้วยนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ย ทำผงทำแผนสอบสวนอะไรเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยช่างชายเนี่ยเขาอ้างกับเราว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าชนวนการก่อเหตุความจริงมันเกิดจากการพูดล้อเล่น เขาเนี่ยบอกกับในไก่ลูกเขย บอกว่าถ้าเลี้ยงลูกสาวเขาไม่ได้เขาจะขอลูกเขาคืนนะ แต่ในไก่ลูกเขยเนี่ยไม่พอใจ โมโหเลยมีปากเสียงกัน ช่างชายอ้างว่าในไก่ไปบีบคอลูกชายคนเล็กวัยห้าขวบของเขา นะ แล้วก็เอาค้อนไปทุบฝากระโปรงหน้ารถกระบะของเขาจนยุบ ทำให้เขาหมดความอดทนขาดสติ แล้วก็ไปเอามีดที่เก็บเอาไว้ในรถเนี่ยมาไล่ฟันลูกเขยจนเสียชีวิต ช่างชายเนี่ยอ้างว่าที่ผ่านมาในไก่ลูกเขยเคยพูดจาข่มขู่ตัวเขากับครอบครัวว่าจะฆ่าล้างโคตร
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับก็เกรงว่าคนในครอบครัวจะถูกทำร้ายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ยอมรับว่าหลังก่อเหตุเนี่ยไปไหว้ขอร้องน้องเขยเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์จริงไม่ให้แจ้งตำรวจ เพราะตอนนั้นอยากจะมีเวลาในการขับรถไปส่งลูกกับส่งภรรยาที่บ้านพี่สาวที่สามพรานนครปฐมก่อน หลังจากนั้นก็ขับรถไปส่งแล้วก็หนีด้วยการโบกรถไปเรื่อยๆสลับกับการเดินเท้า ไปนอนตามศาลาริมทางบ้างในป่าข้างทางบ้าง มีเงินสดติดตัวอยู่ หนึ่งพัน บาท เขาบอกเขาไม่มีโทรศัพท์ติดต่อใครเลยนะ จนกระทั่งไปถึงจังหวัดพิจิตร พอเดินทางไปถึงที่บ้านที่พิจิตรเป็นบ้านแม่เนี่ย ก็ไปกราบเท้าพ่อกับแม่แล้วก็ร้องไห้บอกไปฆ่าคนตายมา พ่อกับแม่บอกรู้แล้ว เห็นข่าวทางทีวีแล้ว เขาก็กอดพ่อกับแม่นะ แล้วก็บอกให้น้าชายเนี่ยพามามอบตัวนะครับ คือช่างชายเนี่ยบอกว่า อยากจะขอโทษไปยังพ่อกับแม่ของฝั่งลูกเขยด้วยนะครับ ยืนยันว่าไม่มีเจตนาตั้งใจจะฆ่าหรือจะทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต แต่ต้องการปกป้องชีวิตคนในครอบครัว
ผมพูดว่า ลูกสาวพ่อถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ส่งคืนพ่อนะ
อืม
พูดเล่นแล้วยังหัวเราะกันอยู่เลยแล้วเขาโมโห
อืม แล้วยังไงต่อคะพี่
ก็เลยมีเรื่องกัน ก็ขอฝาก บอกพ่อกับแม่เขาด้วยว่า ผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าซึ่งลูกชายเขาไม่ยอมหยุด
อืม ไม่ยอมหยุดยังไง
ก็คือไม่ยอมหยุดที่พยายามที่จะมีเรื่องที่เดินที่ผมเดินหนีแล้ว และเขาที่ลงมือทำลงไปคือ เขาทำร้ายลูกผม ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องทำเหมือนผมเหมือนกัน
อ่า
เขาเคยพูด
ว่า
ถ้ามีเรื่องมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูจะฆ่าให้หมดเลยฆ่าล้างโคตรเลยผมไม่ทำเขาเขาก็ต้องทำผม
อืม เขาเคยจะฆ่าพี่หรือจะทำร้าย
ใช่เคยเขาเคยไล่เอามีดไล่แทงผม
ยังไง
พลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่าผู้ต้องหาให้การว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกเขยวันเกิดเหตุมีการดื่มเหล้ามีปากเสียงกันนะครับแล้วก็บอกว่าทนไม่ไหวโมโหที่ ผู้ตายมาบีบคอลูกชายวัยห้าขวบของเขา มาใช้ค้อนเนี่ยทุบรถของเขานะครับก็เลยใช้มีดเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตตามภาพในกล้องวงจรปิด
ค่ะ
แต่ทีนี้การก่อเหตุของช่างชายหรือว่านายสมชายผู้ต้องหาถ้าไปดูคดีความเก่าๆเนี่ย ก็เคยมีคดีนะฮะแต่เป็นคดีลักทรัพย์นะครับในพื้นที่สากเหล็กพิจิตรบ้านพ่อบ้านแม่ของเขานั่นแหละ
อืม
ตอนนั้นถูกจำคุกปีครึ่งนะพ้นโทษออกมาก็เนี่ยแหละฮะ มาก่อเหตุล่าสุดก็คือฆ่าคนตายเลยทีนี้นะทำร้ายลูกเขยจนเสียชีวิตที่สามโคกปทุมธานี
ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายธรรมนูญน้องเขยเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโล่งใจเลยนะที่สุดท้ายผู้ต้องหาก็ยอมเข้ามอบตัวเจ้าหน้าที่ก็จับกุมแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย คือนายธรรมนูญบอกว่าตอนที่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ยเขาก็กังวลนะ
ครับ
ก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายกลัวไปหมดอะ ทีนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าไอ้ภาพความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นอะไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันติดตาฝังใจเขามาก วินาทีที่ผู้ต้องหาเอามีดฟันในไก่จนเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยมันฝังใจเขา เขาก็เลยบอกแบบนี้นะคะหลังจากนี้ไปทางร้านเฟอร์นิเจอร์ยุติการจ้างงานคนในครอบครัวของช่างชายทั้งหมดค่ะ
ครับ
ไม่จ้างใครแล้วเลย
อืม
ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกก็เดี๋ยวรอครอบครัวของช่างชายมาขนข้าวขนของออกไปทั้งหมดแล้วก็จะมีการทำบุญอะไรกันที่บ้านตรงนี้ด้วยนะคะ
<laughs> มันก็ยังมีภาพติดตาอยู่มันก็อย่างนั้นอยู่ครับ
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดนี้เราก็หลังจากนี้ก็ไม่แจ้งไม่จ้างงานอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อคงไม่กล้าแล้วครับ ก็อยากให้แก จิตใจสงบลงบ้างใจเย็นลงบ้างเห็นชีวิตของคนอื่นมีค่าบ้าง
ด้านน้องสาวเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นางพนินทรอายุสามสิบหกเธอบอกว่าเธอนี่แหละที่ช่างชายอ่ะเดินมาพูดว่าอย่าไปแจ้งตำรวจ เดินมาที่ประตูหลังร้านอ่ะหลังจากไปก่อเหตุเสร็จอ่ะ
อ๋อบอก บอกน้องสาวด้วย
ใช่ค่ะบอกเธอเนี่ยโอ้โหช่างชายเดินบอกเลยว่าอย่าไปแจ้งตำรวจอย่าไปแจ้งตำรวจ
ครับ
เธอบอกว่าคือเคยบอกพี่สาวที่เป็นเจ้าของร้านน่ะนะคะ ยอมรับเลยว่าเคยบอกว่าอยากเลิกจ้างช่างชาย
เลยฮะ
เธอรู้สึกว่าช่างชายเขาไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยชอบหยิบฉวยของออกไปจากร้านแล้วก็เอาไปขายเธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอรู้แต่เธอไม่เอาผิดเพราะสงสารครอบครัวของช่างชายเขาก็ยากจนมีเด็กเล็กอะไรแบบนี้ค่ะเบื้องต้นพี่สาวอ่ะให้เงิน สามพัน กับทางครอบครัวช่างชายอ่ะนะมันก็เป็นเงินค่าแรงที่ทำงานไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เงินอ่ะก็ให้เงินไปแล้วก็ให้ขนข้าวขนของออกไปเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
ก่อนก็เห็นอยู่แต่ ถ้าถ้าเขาเอาก็เรามองกล้องก็ไม่เห็นหรอกเขาน่าจะเอาใส่พวก เครื่องใช้ไฟฟ้าไปลังเครื่องใช้ไฟฟ้ามันหลบกล้องได้เนาะเขาก็รู้ใช่เพราะ ไอ้ปั๊มน้ำมันจะอยู่ชั้นลอยข้างบนข้างในร้านอะ แต่ก่อนก็เห็นอยู่แต่พอแกมาสักแป๊บนึงแฟนก็ไปหาดูแต่มันไม่มี ก็หลายอย่างพวกเหล็กพวกขาไอ้หลังโกดังเขาก็จะเก็บไปขายหมดแต่เราก็ไม่เห็นหรอกเวลาเขาขโมยอ่ะ แต่มันก็หายก็บอกพี่สาวอยู่นะว่านี่แกเป็นคนไม่ดีนะขี้ขโมยด้วยนะ พี่สาวก็บอก ก็รู้อยู่แต่แฟนพี่สาวอ่ะเขายังอยากจะจ้างจ้างต่อไงคะ ใช่อยากจ้างให้งานเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่สาวเขาก็สงสารสงสารเด็กเขาบอกว่าเขาไม่มีจะกินไปอยู่โน่นอ่ะก็อดอดอยากอยาก
ส่วนที่สภ.สามโคกนะคะหลังจากที่ช่างชายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะภรรยาของช่างชายพี่สาวลูกสาวลูกชายหลานก็ไปเยี่ยม
ครับ
ก็ซื้อข้าวกล่องข้าวผัดซื้อน้ำอะไรไปเยี่ยมกันนะคะคือพอตำรวจสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็ได้มีการ video conference ฝากขังช่างชายผู้ต้องหาตามหมายจับช่วงสักบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะตำรวจสภ.สามโคกก็นำตัวช่างชายส่งเรือนจำจังหวัดปทุมธานี ครอบครัวก็มายืนให้กำลังใจ ภรรยา ลูกหลานก็เก็บของออกจากรถกระบะ กลับบ้านพักที่สามพรานนครปฐม ภรรยาของช่างชายบอกว่าอยากจะขอประกันตัวสามีแต่ไม่มีเงิน
ครับ
ก็บอกกับสามีแค่ว่าอดทนนะ อดทนหวังว่าจะได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกันอีก หลังจากนี้เธอก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนสามีก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อ
อยากค่ะ แต่ไม่มีเงิน
ฮะ แล้ว
ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แล้วได้คุยให้กำลังใจกับสามียังไงบ้าง
ก็ให้สู้ๆอดทนไว้
ฮะ
เดี๋ยวก็ได้ออกค่ะ ก็ต้องเป็นเสาหลักครอบครัวแทนเขา
อืมครับผม
หางานทำ
ครับ
หาเงินให้ลูกให้หลานกิน
คือที่พิจิตรเนี่ยพ่อกับแม่ของช่างชายเมื่อวานนี้ที่ทางช่างชายเขาไปกราบเท้าก่อนจะมอบตัวนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับ พ่อกับแม่ของช่างชายเนี่ยวันนี้ก็นี่ฮะ พ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะแม่ก็อายุเยอะแล้ว บอกก็ดีใจนั่นแหละที่ลูกชายยอมมอบตัวแต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงนั่นแหละนะเป็นห่วงตามประสาพ่อแม่ ถ้ามีบุญวาสนาจริงก็คงจะได้เห็นหน้าลูกอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าถึงวันนั้นเนี่ยพ่อกับแม่จะยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
นะไม่รู้ลูกจะติดคุกกี่ปี
กังวลว่าลูกชายจะเขาจะตัดสินยังไงยังไงอย่างนี้แหละกลัวเขาจะเขาจะรังแกลูกไหม เขาไปอยู่ในนั้นแล้วเขาจะทำอะไรลูกเราไหม ก็กลัวไปต่างๆนานานั่นแหละก็ว่าหากว่าหนีไปอย่างนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันนะ หากนั่นไปอย่างนี้เราก็จะได้เห็นหน้ากันมั่ง สักวันมีโอกาสก็จะได้ไปเยี่ยมไปยามได้มั่งให้เขาไปอยู่ให้สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่
ครับ อ่านี่นะฮะแต่ว่าทางฝั่งของ พ่อแม่ครอบครัวของในไก่ลูกเขยช่างชายที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนั้นเขาบอกโอ้โหฝั่งนั้นเขาก็ ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วนะฮะ
อืม
ฝั่งนั้นเขาเสียชีวิตนะครับ คือจุดแถวสวนมะม่วงแถวบ้านแม่ของช่างชายผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจคาดว่าตอนที่หนีมาอาจจะมาหลบอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ คือมันก็จะมีพวกขวดน้ำพลาสติกอะไรอยู่บ้างนะครับ นี่ฮะป่ารกทึบทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้เขาจะอยู่จุดไหนบ้างนะนะฮะ น้าชายของช่างชายที่ช่างชายเขาขอให้ช่วยพาไปมอบตัวกับตำรวจเนี่ยบอกว่า หลานเนี่ยเดินมาหามาถึงมากอดแล้วร้องไห้บอกอยากจะกราบพ่อกับแม่ ก่อนจะไปมอบตัว น้าก็เลยพาไปกราบพ่อกับแม่แล้วก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านให้พาไปมอบตัว
เนี่ยเขาเดินมาจากทางนี้นะเดินเข้ามา
เดินมาคนเดียวเลย
บอกอ้าว คนเดียว บอกเอามาไงนะตกใจเลย
อืม แล้วเขามาพูดอะไรกับเราประโยคแรก
เขาบอกว่าบอกว่าผมจะมาหาแม่แล้วจะอยากจะมามอบตัว
อืม
เลย ผมก็ ก็โทร
อืม
ปรึกษาไอ้ผู้ใหญ่
อืม
ให้เอาไปมอบตัวที่โน่นจะเอาว่าเอาไปตำรวจมาว่าอึกขลึกไป
อืมแต่ตอนนั้นเราคือเราตกใจเพราะเรารู้แล้วเขาไปทำอะไรมา
รู้ รู้แล้วดูข่าวแล้ว
อ๋อ
ดูข่าวแล้ว
ไม่คิดว่าเขาจะ
ไม่คิดว่าเขาจะมา
เขาบอกว่าเขาอยากมาหาแม่
ไม่อยากหาแม่บอกว่าไหนๆจะติดคุกก็ขอให้กราบ ตีนพ่อแม่สักครั้งนะ
อืม
อ่า
อืมอ่ะคุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย